สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้มารีวิวรถ Rare Item อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถ BMW E34 Touring นะครับ ตัวนี้เป็น 520i เป็นตัว Big Nose แล้ว เป็นตัวปี 98 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะสำหรับคนที่ชอบรถ BMW Touring Van เดิมๆนะครับ ผมแนะนำอีกคันหนึ่งน่าสนใจนะครับ ตัวนี้นี่ผมบอกว่าตัวสเปคอ่ะเป็นตัวปี 98 นะครับ เป็น 520i ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง M50 นะครับ 24 วาล์วแรงม้าประมาณ 150 แรงม้ากับเกียร์ 5 สปีด ข้อดีของมันคือมันเป็นตัวสุดท้ายแล้ว มันจะมีออปชันเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมไปดูออปชันให้อีกทีหนึ่งภายนอกนะครับทำสีเป็นสีน้ำตาลทรงอัลพิน่าเลยนะครับ มีชุดแต่งอัลพิน่าด้วย ก่อนอื่นนะครับ มาดูอย่างแรกนะครับคำว่า Big Nose อย่างที่ผมบอกเนาะ ไฟตัวนี้เป็นไฟตามสไตล์ BM อยู่แล้วนะครับ ไฟสภาพยังใช้ได้อยู่ ตัวนี้เป็นตัวกระจังคู่นะครับ จะเห็น Big Nose เลยว่าตัวกระจังไตคู่ของเขาอะจะใหญ่ชิดกับคล้ายๆกับขอบไฟเลยนะครับ สภาพสีทุกอย่างทำมาแล้วดีเลย ข้างล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กอัลพิน่านะครับ เป็นแม็กขอบ 18 ตรงรุ่นของเขาเลย ออฟเซ็ตสวยๆนะครับ เป็น 225 40 ZR18 อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้จะให้ความเดิมเนาะ อันนี้กระจกข้างจะเป็นกระจกข้างเล็กแล้วนะครับ ตอนนี้สตาร์ทรถอยู่นะ อยากจะให้เห็นข้างหลังก็จะเป็น 255 35 ZR18 เหมือนกันนะครับ ขอบก็จะกว้างขึ้นกว่าเดิมตามสไตล์ BM มาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังเก็บคลีนๆเลยนะครับ มีท่อคู่สีทุกอย่างทำมาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังดูสภาพ สภาพนะครับ รถคันนี้สภาพข้างหลังเนี่ยเดิมๆเลยนะครับ ภายในก็เดิมๆเลยนะ อุปกรณ์ทุกอย่างก็ยังมีใช้ได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ เรามาดูภายในของ E34 Touring Big Nose นะครับ ตัวนี้เป็น 520i นะครับ สตาร์ทรถนะครับ กุญแจเสียบ กุญแจต้องเสียบนะครับ โอเค ถ้าฟังจากเสียงเครื่อง สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เครื่องนิ่งดีนะครับ ฟังจากเสียงเครื่องเลย โอเค ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวปี 98 แล้ว เท่าที่ผมดูสเปคเนี่ย พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย4ก้านแบบนี้นะครับ เรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ก็ใช้ได้ปกติ เดี๋ยวผมเปิดไฟอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ไฟใช้ได้ปกตินะครับ นี่เป็นแอร์นะครับ แอร์จะอยู่ฝั่งนี้นะ โอเค นี่เป็นประตูนะครับ ทุกอย่างสภาพสวยอยู่นะครับ มาดูตรงกลาง ตรงนี้เป็นไฟตัดหมอก นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์นะ ตัวนี้เป็นนาฬิกานะครับ ตัวนี้ตัวแอร์จะเป็นแอร์ อนาล็อกนะครับ หมุนแล้วปรับอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ก็แบ่งโซนกลางเหมือนกัน หัวเกียร์กับตัวคอนโซลนะครับทำมาหมดแล้วเนาะทำมาสภาพดีเลย สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะปรับโหมดได้3โหมดนะครับ ขึ้นข้างบนจะเป็นสปอร์ตนะครับ ตรงกลางจะเป็น eco นะครับ กดลงจะเป็น winter นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นสปอร์ตนะ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดกระจกนะครับ มันก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ โอเค อยากให้ดูสภาพนะครับ คันนี้ก็เก็บสภาพมาหมดแล้วนะครับ สภาพเดิมๆ สวยๆ เดิมๆเลย ผมว่ารถคันนี้เหมาะสำหรับการเก็บนะครับ ถ้าคนต้องการเก็บเนี่ย ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ ดูข้างๆนะ ดูเบาะนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่และเหมาะกับใครครับ
ให้ดูสภาพแล้วกันเนาะคันนี้ผมรีวิวสภาพไปดูแล้วกันนะครับผมมีรีวิว full ไปคันหนึ่งแล้วสภาพคันนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบรถ touring เดิมๆเอาไว้เก็บแนะนำคันนี้เพราะ1คือผมว่าราคาขึ้นแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นตัว Big Nose ตรงรุ่นนะครับเป็น 520i ด้วยวันนี้นะครับคุณสามารถได้รถเดิมๆรถเก็บที่มีแต่ราคาขึ้นเป็น BMW E34 นะครับ 520i ตัว 98 พวงมาลัย4ก้านตามนี้แล้วนะครับในราคาเพียงแค่ 699,000 บาทนะครับเอางี้ซื้อมาทำผมว่าราคาก็ไม่ได้ราคานี้นะครับนั่งทำอีกแค่แม็กอย่างเดียวเนี่ยสี่ข้างก็จะ100,000แล้วนะครับ ถ้าใครเล่นเนี่ยรู้เลยรู้ราคาอยู่แล้วนะครับใครสนใจคันนี้ก็ add ไลน์มาที่ @clickacar เติม S นะครับหรือสแกน QR code ตรงนี้นะครับหรือโทรมาที่ 099-096-6661 หรือ 061-745-6222 นะครับและสุดท้ายฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ